แต่โจพอจะเห็นอะไรในไฟต์นั้นหรือเปล่าครับ
กำลังเที่ยวอยู่เห็น สู้บอลเร็วกว่า
อืม
ตามคาดอยู่แล้วผมคิดว่าสู้บอลชนะอยู่แล้ว
อืมอืมซึ่งมวยประมาณอย่างเงี้ยเดินแบบเดินบี้เดินเบียดเดินเกาะติดเดินแบบเตะต่อยอย่างเงี้ยเป็นไงครับมันเหมือนจะเข้าทางซูบอลเลยไหมครับ
เข้าทางครับเดินมาก็โดนเตะโดนเตะโดนแทง
อืม
ใช่สู้บอลก็ชอบตรงนี้อยู่แล้ว
ก็คือ โอ้เหมือนเป็นเป้าให้แก
แต่นัดหน้าน่ะมารัดหน้าดูมากเลย
หึ
กับมารัดสู้บอลจะได้เจอมารัดไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่เขาลือว่าอย่างนั้นเขาลือประมาณ
เขาลือกันว่าอย่างนั้น
เออแต่ทีนี้มารัตกับโนอิริพูดถึงนะในความรู้สึกผมนะจริงๆก็เป็นมวย
ผมว่ามารัด
fighter คล้ายๆกันนะ
ใช่ครับ
ความแตกต่างระหว่างโนอิริกับมารัตคืออะไรครับ
มารัดน่าจะหนักกว่า หนักกว่าแน่นกว่า
อือฮึน้ำอดน้ำทน
ใช่ครับน้ำอดน้ำทนแต่ผมว่าสู้บอลไม่ได้หรอก
ก็ยังเหมือนหนังม้วนเดิมอะนะ
ใช่เทพคิกบ็อกซิ่งอยู่แล้วเข้าติดตัวหรือเปล่า
อืม แต่มันจะเหมือนแบบผลสุดท้ายไหมครับที่เขาเจอกันก็คือเหมือนซูบอลอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ชนะนะ
เหนื่อยก็ชนะคือเหนื่อยทั้งคู่อยู่แล้วมารัดก็เหนื่อยเหมือนกัน
อืม อืมอืม
เดินมาโหโดนขนาดนั้น
โอ้นี่ก็แต่ก็จะพูดถึงเขาถึกมากๆเลยนะเขาทนมากๆเลยฮะ
ก็ถึก ถึกทนมากเลย
สมัยต่อยอยู่ที่จีนเคยต่อยร่วมรายการเดียวกับมารัตไหมครับ
ไม่เคยครับเคยดู
ไม่เคยนะ เอาแต่เคยดูแล้วชกนะคราวนี้อีกคู่หนึ่งที่ผมอยากจะได้ความเห็นจากโจนะครับนั่นก็คือคู่ของโนไม่ใช่โนที่นี่หลิวเมิงหยางที่จะเจอกับตะวันฉาย
เดี๋ยวเมืองยางตะวันฉาย
ครับ
ผมว่าตะวันฉายอาวุธดีกว่า
ครับ
อาวุธยาวดีกว่าแน่นอนถีบหนักเตะหนักเตะเป็นชุดอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
คนนี้ชื่ออะไรนะ
หลิวเมิงหยาง
แต่หลิวเมืองหยาง <laughs> แต่ว่าหลิวเมืองหยางเนี่ยเขาจะเดินติดตลอดเนาะเขาจะเดินติดอย่างนี้เลยบี้กันอย่างนี้เลยถ้า
ถึงตัวเลย
ใช่ถ้าตะวันฉายแบบซ้อมเรื่องออกอาวุธวงในสู้วงในกันนะ สู้ได้แน่นอนเรื่องวงนอกไม่ต้องห่วงเตะไส้ไหลแน่นอน แต่เขาจะมาติดตัวได้
คือ อืม
ก็ต้องสู้กันอีกระยะหนึ่ง
อืมเรียกว่าวงนอกเนี่ยเป็นเกมของตะวันฉายเลยใช่ไหมครับ
ใช่แน่นอนอยู่แล้ว
คราวนี้มันวัดกันที่วงในแล้ว
ใช่เขา
ตะวันฉายเตรียมอะไรมา
ใช่เขาน่าจะเตรียมวงในมา
อืม
ถ้าตะวันฉายเตรียมวงในมาสู้ก็ได้
นั่น
ในความคิดผมนะ
ครับ ในมุมมองของโจนี่ถ้าเป็นวงในในแบบคิกบ็อกซิ่งอะไรสำคัญครับพวกแบบ short uppercut short hook
ใช่ช็อตอัปเปอร์คัตช็อตฮุกนี่แหละ
อ๋อคือหมัดระยะสั้น
คือหมัดระยะสั้นไงก็เหมือนที่เขาชกกับชาโดนะหมัดระยะสั้นกันแทบทั้งยกเลยใช่ไหมหมัดระยะสั้นใส่กันอาวุธระยะสั้น
อื ม อืมอย่างในไฟท์ที่ชาโดนี่ คิดว่าชาโดพลาดตรงไหนครับ
ชาโดครั้งแรกทำได้ดีผมว่าไม่มีพลาดหรอกไม่พลาดเลยโอ้โหครั้งแรกชกคิกบ็อกซิ่งเนาะดีมากเลยแหละ
อืม ก็คือสุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วสำหรับผม
อาจจะพลาดก็เพราะว่ากระดูก <laughs> อาจจะกระดูกคิกบ็อกซิ่งอาจจะน้อยไปนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยนะ
ใช่ ใช่ แต่เป็นครั้งแรกคิกบ็อกซิ่งไงครับก็เลยไม่มีอะไรพลาดไม่มีอะไรเสียหายเลย
อืม อืมอืมอืมโอเคครับ
เขาสุดยอดอยู่แล้ว
ครับขอบคุณครับจบครับ
นักมวยไทยเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับจบ
เก่งมาก เด็กๆมันเก่งอยู่แล้ว